ปิงไปเก็บมานะ เดี๋ยวพ่อจะไป เอาไป เอาขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว เออ โอเค อีกรอบนึงนะ นะปิงนะ ไป เก่งจังเลย อีกรอบ อีกรอบปิง เก่งจังเลย เอาอีกรอบไหม เอาอีก เอาอีก โอเค อีกรอบนึงนะปิงนะ เก่งมากครับ เก่งมากเลย